สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนกรองแอร์แล้วก็กรองอากาศเข้าเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสำหรับ Mitsubishi Xpander ในปี 2018 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกรองแอร์ในเครื่อง อันนี้ก็คือวิธีทำง่ายๆเลย ก็คือเริ่มจากขั้นตอนแรกเราแกะเก๊ะ ปึ๊บ เสร็จปั๊บจะมีตัวสลักตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนดันเข้าไปทางขวามือของตัวเราที่เรานั่งอยู่ที่เบาะนะครับ ชึบ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะหลุดออกมาแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราแกะเก๊ะแล้ว เราก็จะเห็น ตัวที่มีเครื่องหมายอัพอยู่ตรงนี้ด้านในนะครับ อันนี้ก็คือจะมีสลักอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราใช้การบีบปั๊บ นี่ครับ แค่ตัวตรงนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วครับ เสร็จปั๊บ ขั้นตอนด้านในเราก็ต้องดูตัวอักษรตรงนี้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะใส่ผิด ถ้าทุกคนมาถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถดึงตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับปั๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นฝุ่น <coughs> เสร็จปั๊บ เราเอาตัวนี้มาใช่ไหมครับ เราสังเกตลูกศร Air 4 นะครับ ซึ่งตัว Air 4 ตรงเนี้ย เราต้องคว่ำลงในลักษณะอย่างนี้นะครับ ถึงจะถูกต้อง เสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลย ปั๊บ เสร็จนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาประกอบตัวตรงนี้คืน ใส่กลับเข้าล็อกเหมือนเดิมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ชึบเราก็ใส่เข้าล็อกเหมือนเดิม ชึบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ ทุกคนก็จะงงว่าวิธีการประกอบเก๊ะคืนทำอย่างไร ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่เราแกะออกมาใช่ไหมครับ เราก็ดันตัวนี้เข้าไปนิดนึง ปึ๊บ เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้เหมือนเดิม ง่ายมากครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย เราก็มาถึงขั้นตอนกรองหน้าเครื่องนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีเครื่องมือที่นึงสำหรับตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเบอร์ ขนาดบล็อกขนาด 10 มิลนะครับ ก็คือวิธีการง่ายมาก ดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็ขันตัวน็อตตรงนี้นะครับ หันเข้ามาทางด้านถ้าหมุนตรงไขควงใช่ไหมเขาก็จะหมุนมาทางซ้ายมือ ชึบ ชึบ เราไม่ต้องหมุนถึงขั้นแบบหลุดเลยนะครับ หมุนแค่พอให้หลวม มาแกะสลักด้านล่างตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็จะมีสลักทางด้านซ้ายมือที่อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ แค่นี้เราก็ถอดตัวครอบออกมาได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราสามารถดึงตัวนี้ขึ้นมาได้เลย นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็จะออกมาหน้าตาเป็นลักษณะประมาณนี้ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของใหม่ที่เราใช้งานนะครับ นี่เลยครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ใส่กิ้ง เสร็จปุ๊บเราก็สามารถนำตัวนี้ครับ วางไปได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะพอดีเลย เสร็จปุ๊บในการประกอบเราต้องสังเกต ตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะมีตัวล็อก ซึ่งที่อยู่ในรถก็จะมีตัวล็อก2ห่วงเหมือนกัน เราก็นำตัวนี้ครับเสียบเข้าไปก่อน ซึ่งมันก็จะอยู่ในลักษณะเดิมเลยครับ แล้วเราก็ นำท่อตัวนี้ครับล็อกเข้าไป เราก็ล็อก เหมือนตอนแรกที่เราแกะเลย ชึบ แล้วเราก็ขันน็อตให้กลับมาแน่นเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ แน่นสนิทสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ก็ เป็นวิธีง่ายๆที่ถ้าทุก คนที่มาดูอันนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำสำหรับที่ผมแนะนำอันนี้คือจะเป็นกรองที่ใช้สำหรับ Xpander ปี 2018 ขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ พิกัดอยู่ใต้แคปชั่นนะครับ ถ้าใครต้องการ พิกัดกรองอากาศกรองแอร์ก็ ดูที่แคปชั่นได้เลยนะครับ